แล้วก็ dunk โอเค ก็เอาละครับ ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกแล้วในรายการ ในเกม NBA Live นะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็ได้ตัวใหม่มานะ ชื่อมันชื่อว่ากิฟฟินนะครับ ถามว่ากิฟฟินอะไรก็ต้องกิฟฟินดอร์อยู่แล้วนะ ดูหน้าดิ ซึ่งความฝันผมที่อยากได้ตัว100บวกนะ ก็มาถึงแล้ว ซึ่งตอนแรกผมจะเอา SF แต่ผมดันไปซื้อ PF เป็นไง ผมจำผิดนะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราเกมตอนนี้ผมก็เล่น Showdown แล้วนะครับ เดี๋ยวไปเล่น Showdown เลยนะ โอเค ตอนนี้ผมก็ ตกมาอยู่ rank rookie อีกแล้วนะ เวลาที่แย่มากๆเลยทุกคน แต่ว่าที่ดีก็คือผมได้ตัว100บวกมานะครับ100ตัว100นะ ซึ่งมันก็โหดนะทุกคน ซึ่งทุกคนดูเงินผมดีเหลือ7,000กว่าบาทนะ เพราะว่าดันไปซื้อ ของผิดนะ แล้วก็โคตรมั่วเลยด้วยไอ้ายดูฝั่งนู้นดิ ไอ้ฝั่งนู้นก็ไม่ได้เจ๋งไปกว่าผมหรอกครับ เดี๋ยว ลองเปรียบเทียบกันเนาะผมดีกว่าอยู่แล้วกัน เดี๋ยวดูดิ โอ้ผมได้ดีกว่า โอเคเราไปเริ่มเลยดีกว่านะครับ ถึงเขาจะได้ค่าดีกว่าผมนะ แต่ผม รับรองว่าผมไม่แพ้แน่นอนนะครับ ด้วยพลังของตัวใหม่ผมนะ โอเค มาครับ ไมอามี่ฮีท เฮ้ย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 สวัสดีครับ จะโหดกว่าผมได้ไงวะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้โห ไหนไหนไหนอ๋อนั่นไงกิฟฟิน กิฟฟินดอร์เอ้า โอ้ยเฮ้ย โดนบล็อกแล้วเนี่ย แค่เดี๋ยวเตรียม rebound นะ ผมคิดว่าไม่เข้าหรอก ไม่ได้อะทุกคน rebound ไม่ได้ ตอนนี้เหลือ2 นาทีนะครับ เอาไม่ดีจะ steal ไม่ดี เท่า มาทุกคน กิฟฟิน เฮ้ย อย่างนี้ต้องบล็อกไปบล็อกไป กิฟฟินนะทุกคนกิฟฟิน กิฟฟินเอาเลย up เฉยเอา เมื่อกี้เหมือนเป็นเมื่อกี้ฟาวนะ เพราะว่าบอลจะเข้าห่วงแล้วแต่เขาดันเอามือมาปัดนะ ขอว่าเป็นการฟาวนะครับ ตุ๊บมา ไหนดิกิฟฟิน ซื้อตัวทั้งที ต้องลองให้สุดแล้ววะ ไม่ทางนี้ ทางนี้ แล้วก็ dunk โอ้ เท่วะ โอ้ยมันหลุด มา ชุดมันไม่ชุด เอ้ยไม่เข้าหรอกเว้ย กิฟฟิน ชอบ เอ้ย ว้ายไม่นะ ตัว SF ผมก็ได้ตัวใหม่มานะครับ ซึ่งบอกเลยว่ามันก็ไม่ค่อยโหดนะ โอเคก็ อย่าทุกคน กิฟฟิน 4-4แล้วทุกคนถือว่าตอนนี้ก็ตามอยู่นะครับ เอาป้องกันลูกนี้โอ้ ว่างๆเลย แต่เนี้ยแค่2แต้ม ดอซิกโอ้ว่างๆเข้าแน่นอนอะไม่เข้าได้ไงอะ แย่ละ ต้องป้องกันให้ได้นะทุกคน ฮะ ฮะ เอ๊ะเอ๊ะ ไม่เข้าหรอกเว้ยนี่ ไม่ เอา เฮ้ย เฮ้ย 4 3 2 1รีบเอาไม่เข้าแน่ๆเอาเข้าได้ไงนะ ใจเต้นตุบๆเลยทุกคน ไม่จริงผมแพ้ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับถือว่าก็เริ่มต้นได้ดีนะทุกคนถึงจะแพ้ก็ตามนะครับแต่ท้ายผมก็ รู้ว่าการยิงของเนี้ยมันเฉียบคมนะในลูกชายนะครับ มันก็ ร้อยเลย โอ้โหโหร้อยขึ้นร้อยขึ้น โห หมดเลย ใช้โค้ดเดียวกับผมด้วยโค้ดสล็อตโอเคไปเริ่มเลยดีกว่าครับผม เฮ้ย เราชนะได้ไหมเนี่ย โอเคครับต้องเริ่มก่อนอยู่แล้วนะว่าเขาร้อยเลยนะทุกคน โห แย่ละ ยาย หยุดนะ อยู่กับที่ไปซะ โอ้ยโอสกิน สกินแล้วไงสกินแล้วไงสกินแล้วไง สกินแล้วไง เอ้า โอ้ ตุ๊บโอ้ยเฮ้ยวิ่ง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  โอ้ยโอ้โหดูมัน โอเคครับเราเสีย2แต้มไปก่อนนะ ไม่เป็นไรครับผม โอเคตอนนี้ผมได้3แต้มนะ บอกเลยว่าต้องเอาจริงเต็มพิกัดเลยนะ เฮ้ยโอ้โหมันดูมัน ดูมันดูมัน อึ๊บชอบ โอ้ยโอเค ไปอยู่ทุกคน ขออนุญาตเงียบนะต้องจริงจังหน่อย แล้ววันนี้ ต้องให้ชนะสักตาอ้าว เจอสติลไปดิ โถ อะไร โอ้โห มาเลยทุกคน alley-oop ดูมัน ดูมันทำ ตัวใหม่ก็ไม่ได้เจ๋งเลยนี่หว่า ผมว่าผมน่าจะ alley-oop ผิดจังหวะเองนะครับ เอ้ยมันเบิ้ลบอลไม่ใช่เหรอเมื่อกี้ ตายตาย เรียบร้อย ชับ อึ๊บ อะไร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  อ้าว เหลืออีก50 วิ ไม่มีทาง ไม่มีทางไม่มีทางไม่มีทาง ไม่มี ทาง โอเค มา เอ้ย ดูมันดึงกลับดึงเหรอ ไม่ไม่โอ้โหสับขาหลอกโอ้ยเป็นสกิน ไม่เข้าโอเคเข้า เฮ้ยไปดิไป ฮึด ชอบ โอเคเหลืออีก2แต้มป้องกันได้ เฮ้ยมาดิมาดิ หนูจะกดให้มันเข้าวงในแล้วห้ามให้มันยิง3แต้ม3แต้ม เฮ้ย โอเค ต้องตัดสินลูกนี้ลูกสุดท้ายนะครับ 5 4 3 2 5 4 3 2 1ตุ๊ดอ้าว อ้าว ดูสิใครชนะ แล้วบวกพันอย่างนี้ผมชนะแน่นอนนะทุกคน เชื่อไหม คำนวณ ชนะ อ้าวชนะ หนึ่งแต้ม โอเค โอเคครับก็ โอเค ก็ ไว้แค่นี้ก็แล้วกันนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วย งั้นผมไปเลยครับ บาย